ยายวัย แปดสิบสอง ปีดีใจได้กินน้ำขวดในรอบ สิบ ปี หลังลูกให้อดข้าวหวังสมบัติ แต่สุดท้ายลูกชายเสียชีวิตก่อนคาบ้าน จากเหตุการณ์ที่นางนวลอายุ แปดสิบสอง ปี ชาวตำบลนิคม อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ถูกนายทองดีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ลูกชายที่อาศัยอยู่ด้วยกันเพียงสองคน ให้อดข้าวอดน้ำเพื่อที่จะให้แม่ของตัวเองเสียชีวิต เพื่อต้องการครอบครองบ้านและที่ดินเกือบหนึ่งไร่ สุดท้ายลูกชายเสียชีวิตก่อนภายในบ้าน ผ่านมานานกว่า สี่ วันจนศพเริ่มเน่า ความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบื้องต้นอบต.นิคมได้นำอาหารและน้ำไปให้ เมื่อนางนวลยกขวดน้ำเปล่ามาดื่ม ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าน้ำนี้ไม่จืดเหมือนน้ำประปา อร่อยกว่าที่คิด เพราะไม่ได้กินน้ำแบบนี้มานานกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ด้วยความเป็นแม่นางนวลก็กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ไม่ว่าลูกชายของตนจะเป็นอย่างไรก็ยังจะรักและคิดถึงเหมือนเดิม แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการทำร้ายแม่เป็นประจำ ทั้งตีทั้งตบแต่ก็ไม่เคยบ่น เพราะเป็นลูกไม่อยากให้ลูกเสียใจ ทั้งนี้เพื่อนบ้านก็ได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ประมาณ สาม งานกว่า เท่าที่ทราบลูกชายแอบเอาไปจำนำกับนายทุนเมื่อ สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ได้เงินมาประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาท แล้วก็เอาไปเล่นการพนันหมด ล่าสุดนายทุนคิดดอกเบี้ยรวมกว่า สามแสน บาท จึงคิดที่จะมายึดเอาที่ดิน แต่ก็รอให้ยายเสียชีวิตก่อน ซึ่งชาวบ้านนั้นก็รับรู้และพยายามช่วยเหลือมาตลอด แต่ก็ไม่ได้เพราะว่าลูกชายไม่ให้เข้าไป จนท้ายที่สุดก็เกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้น ทางด้านนายพิพัฒน์บำรุงกลางปลัดอำเภอสตึกตัวแทนนายอำเภอได้ประสานงานโรงพยาบาลสตึกนำตัวยายไปตรวจสุขภาพก่อน หลังจากนั้นก็จะตรวจสอบดูว่ายายนั้นยังมีญาติหลงเหลืออยู่หรือไม่ แต่ถ้าหากไม่มีก็จะต้องให้บ้านพักคนชราดำเนินการต่อไปตามลำดับนั่นเอง